สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่สามร้อยห้าสิบสองนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เริ่มองแรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับเนี่ยครับ สมเด็จเก่านะครับแตกลายงานเลยครับนี่ครับ พิมพ์ทรงครับคมชัดลึกเลยครับเส้นซุ้มนะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จเข่าตุ่มนะครับ สวยนะครับเนื้อ ออกนุ่มเลยนะครับ อันที่สองครับเป็นสมเด็จ วัดเกตนะครับนี่ครับ สมเด็จวัดเกตนะครับ นี่ครับ มีเนื้อหามวลสารนะครับเป็นก้อนๆเลยนะครับ ดูเส้นนะครับเส้นฐานนะครับเป็นเส้นเส้นคมชัดลึกเลยนะครับ วงแขนลึกๆเลยนะครับ สามร้อยบาทครับ อันที่สามนะครับเป็น หลวงปู่โต๊ะนะครับ เหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะ ปีหนึ่งสองนะครับเนี่ยครับ ที่สามครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับต่อโค้ดนะครับด้านใต้ฐานนะครับ หมายเลขสี่ครับเป็นสมเด็จเจ้าคุณนอนครับหลังอุนะครับ สมเด็จหลังอุเจ้าคุณนอนครับ สภาพสวยนะครับ นี่ครับ มีคาวน้ำมันตั้งอิ่วนี่ครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นโต๊ะอุครับ สมเด็จหลังอุเจ้าคุณนอนครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ ภาพสวยครับ หน้าตาชัดเจนนะครับผมเป็นเม็ดๆเลยนะครับ อันนี้หกนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดปีสองพันห้าร้อยแปดครับนี่ครับชัด คมชัดนะครับดูครับ ตาลึกๆเลยครับเป็นเม็ดๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าคมนะครับนี่ครับคมชัดลึกเลยนะครับ เป็นอันปากก้าเก่าๆนะครับ นี่ครับ ชัดเจนเลยนะครับ เส้นสายรายละเอียด คมชัดลึกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นชินราชเลี่ยมเก่านะครับ ชินราชนะครับเลี่ยมนะครับเลี่ยมเลี่ยมใช้นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขแปดครับเป็นเหรียญพระอาจารย์จวนนะครับ วัดภูทอกหนองคายนะครับ นี่ครับเป็นพระอาจารย์จวนวัดภูทอกหนองคายรุ่นแรกนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเดิมนะครับ หูเชื่อมนะครับสองสิบเอ็ดสองนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกบนะครับวัดเขาสาริการุ่นแรกนะครับนี่ครับ สายรายละเอียดคมชัดนะครับนี่ครับขอบตัดนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ หมายเลขสิบสองเป็นพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับเนี่ยครับ เป็นพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับวัดสแกนะครับเนี่ยครับ ด้านหลังมีรูปติดครับมีรูปถ่ายติดครับ เป็นไม่ไม่ไม่คล้ายๆพระธาตุเสด็จนะครับ หมายเลขยี่สิบสามครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่น สหกรณ์นะครับปีสามศูนย์นะครับเนี่ย เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสหกรณ์นะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับมีจานนะครับนี่ครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับกระไหลทองนะครับมีจานนะครับ คูณนะครับปีหนึ่งเจ็ดกระไหลทองมีจานครับนะครับคมชัดนะครับดู ผมครับเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นสหกรณ์นะครับนี่ครับมีต่อโค้ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสหกรณ์นะครับปีสองศูนย์นะครับเอาอันนี้เป็นรุ่นลูกเสือนะครับ เป็นรุ่นลูกเสือนะครับปีสองศูนย์นะครับ หลวงพ่อคูณรุ่น ลูกเสือ สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับแค่มเก่านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดหัวโตนะครับหลังพระอาจารย์ทิมนะครับนี่ครับ เข้มเก่านะครับ สิบแปดเป็นหลวงพ่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อไปนะครับ นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับนี่ครับเป็น หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกครับเอาเนื้อเก่าหลวงพ่อเงินรุ่นแรกมาผสมนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อ เนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน เหรียญจอบนะครับ จอบหลวงพ่อเงินนะครับปีหนึ่งห้านะครับ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับปีหนึ่งห้าสภาพใช้นะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อลิ้นดำนะครับเป็นพระใต้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อลิ้นดำนะครับ รุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อลิ้นดำนะครับเป็นเตารีดนะครับนี่ครับ วัดนิโครนะครับนิโครธารามนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับไตรมาสนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับไตรมาสปีสิบสองนะครับนี่ครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับนี่ครับ นี่ครับ มีเส้นวิ่งเส้นน้ำตกนะครับเนี่ยพื้นผิวนะครับนี่ครับดูนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับเป็น พระสังกัจจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะพัทลุงเป็นเนื้อทองผสมครับนี่ครับรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ เป็นหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะเนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระชัยหลังช้างนะครับ เป็นพระพิธีใหญ่นะครับ เป็นฝาบาทนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อชื่นวัดมาบข่าระยองนะครับ ปีสองหนึ่งนะครับ เหรียญหลวงพ่อชื่นวัดมาบข่ารุ่นชนะมารนะครับ ผิวหิ่งๆเลยนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ ก้นจานนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิตาเล่บางไผ่นะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นพระผงครับหลวงปู่มหาศิลานะครับเนี่ย รุ่นดวงเศรษฐีนะครับ กำลังดังนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับดวงเศรษฐีนะครับ ครับมีสององค์นะครับเนี่ยครับ สององค์สองสีครับนี่ครับมีผงมี ใครว่านะครับนี่ครับดวงเศรษฐีนะครับด้านหลังครับ ตัวหนังสือด้านหลังคมชัดลึกเลยนะครับ หมายเลขสามสิบนะครับ เป็นหลวงพ่อเกษมนะครับปีสามแปดนะครับ พร้อมกล่องนะครับนี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมตอกโค้ดพร้อมกล่องปีสามแปดนะครับ นี่ครับ สวยเดิมๆนะครับพร้อมกล่องนะครับ สนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่มารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่สามร้อยห้าสิบสองนะครับสำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงก่อนครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ